เชฟสี่
อืม
แล้วจะไม่ลงเลยค่ะ เพราะมันจะกรอบนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ FC ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะครูตั๊กก็จะมีเมนูเจมาฝาก FC ทุกท่านนะคะและมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมนูเจวันนี้ครูตั๊กก็จะทำกะเพราเจนะคะกะเพราเจไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ เห็ดหอม แล้วก็แครอท แล้วก็ข้าวโพดพริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงตามด้วยเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แล้วก็กระเพราที่จะขาดไม่ได้นะคะแล้วก็พริก จินดาแดงจินดานะคะ นี่ค่ะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ น้ำมัน
หอย
หอย
เจ
สูตรเจนะคะ แค่นี้ค่ะคุณตั๊กก็มาหั่นเต้าหู้นะคะที่จะทอดนะคะหั่นเป็นชิ้นไว้นะคะหั่นตัดเป็นรูปลูกเต๋านะคะ
อืม
เพื่อที่จะไปทอดนะคะหั่นเนี่ยแค่นี้พอค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะคุณตั๊กก็จะทอดเต้าหู้ก่อนนะก่อนอื่นนะ น้ำมันพืชเรานี่ ทอด ทอดก่อนนะคะ คุณตั๊กก็จะทอดเต้าหู้นะคะ กระทะก็ร้อนนะคะคุณตั๊กก็จะทอดเต้าหู้ค่ะ ทอดพอเหลืองพอนะคะ ให้มันหอมนะคะ เต้าหู้คุณตั๊กก็เริ่มเหลืองเลยนะคะ อันนี้คุณตั๊กใช้เต้าหู้สีเหลืองนะคะ เพราะที่ตลาดมีแบบนี้ก็เลยใช้แบบนี้ เต้าหู้ก็กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในคุณตั๊กก็จะตักขึ้นนะคะ กรอบนอกนุ่มใน กรอบนะคะ ต่อไปก็จะ ต่อไปคุณตั๊กก็จะทอด เห็ดนะคะ
อืมเห็ดหอมเนี่ยถ้าทอดหน่อยมันจะหอม
เห็ดหอม ใช่เห็ดหอมต้องทอดนะ
เริ่มหอมแล้ว
พอหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะเอาเห็ดหอมขึ้นนะคะ ใส่ตรงเต้าหู้เลย คุณตั๊กก็จะผัดอันนี้นะคะผัดพริกแล้วนะคะ เอาพริก เอาพริกแดงจินดาผัดก่อนค่ะ ผัดให้หอมค่ะ
พริกแดงจินดานี่กลิ่นแรงนะคุณว่ากลิ่นแรงกว่าพริกขี้หนูอะไรอย่างนี้ไหม
จ้า
มันหอมกว่า
คุณตั๊กชอบพริกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากมันจะสวยนะคะผัดออกมาแล้วมันจะสวยนะคะ พอผัดพริกหอมเลยนะคะคุณตั๊กก็จะเอา นี่ค่ะ เต้าหู้นะที่ทอดกับ ไอเห็ดไอนี่ค่ะเห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะ กรอบนะคะ
อืมกรอบนอกนุ่มใน
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะปรุง ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยเจนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เช็ดสิ่ง
อืม
แล้วก็นี่ลงเลยค่ะ เพราะมันจะกรอบนะคะ
กะเพราเจแต่หอมไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่า กะเพราธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
เนี่ย คุณตั๊กจะไม่ชิมนะคะว่ามันน่าจะอร่อยแล้วค่ะ
อ๋อผัดมาผัดทุกวัน
ผัดทุกวัน เพียงแต่เราไม่ใส่เนื้อหมูฉะนั้นน่ะเราใส่นี่ค่ะ เราใส่เต้าหู้แทน
น่ากินมากเลยสีสันนะ ว่าสีมันสวยกว่าผัดธรรมดานะ เพราะมันมีผักหลายหลายหลาก อืมโอเค
โอเคค่ะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินกินผักกรอบๆบ้างก็ได้
ผัดกรอบๆ ผักคุณต๊อกก็แช่น้ำส้มสายชูอยู่แล้วมันจะกรอบนะคะ นี่ผัดกะเพราเจนะคะ นี่ น้ำขลุกขลิกนะคะ ผัดกะเพราเจครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้เรามาทานด้วยกันนะคะ FC ได้บุญด้วยกันค่ะ นะคะครูตั๊กก็ฝากอนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะ
น้ำยังไม่ได้คนนะผสมวันนี้เรากินน้ำสมุนไพรมี
โอ้ย สมุนไพร
ขิงนะ เป็นขิงกับเลมอน
มอนคือตอนนี้
บนโต๊ะเราเจหมดเลยใช่ไหมคุณ
ใช่
นึ่งก็นี่ครับเพื่อนๆกะเพราเจพี่โดทานเป็นไหม
กะเพราเจนะคะเพื่อนๆ
มา
กะเพราเจ
กะเพราเจ
แม่กะเพราเจมาชิมกะเพราเจสิ ขอกินเปล่าๆก่อน นี่ครับ ครูตักตักมา ได้ผมได้
พี่โดกิน
เห็ดหอม
นี่ไงเห็ดหอมลูก
เต้าหู้ พี่โด ตอนนี้ครั้งแรกนะฮะพี่โดเดี๋ยวมาดูกันพี่โดจะทาน ไหม
อร่อยนะพี่โดนะ
กินเต้าหู้
เต้าหู้ก็ได้ลูก
แต่เมื่อกี้ที่เขากินรองท้องอะเขากินเต้าหู้ทอดนะคุณ
พี่โดกินลาบที่ลูกลาบก็ได้อ่ะลาบดิตักลาบดิลูก
เฮ้ย
ไงเจไม่กินเหรอ
พี่โดง
กะเพราเจลูก
งว่า
อร่อยลูก
คือวันนี้อาหารเนี่ยเป็นเจแท้ๆเลยพี่โดยังงงอยู่ฮะ
พี่โดเอาอันนี้สิลูกเห็ดหอม
แล้วก็เป็นปีแรกนะเป็นปีแรกที่
เห็ดหอมลูกอ่ะเห็ดหอมลูก
กินเห็ดหอมสิ
เอาเห็ดหอมลูก
กินเห็ดหอมสิ เป็นปีแรกที่ เมื่อก่อนเราก็จะมีอย่างอื่นให้โดโด้ใช่ไหม วันนี้
ฝึกค่ะฝึก
บอกครูตั๊กบอกฝึกเลยลองเลยลองเลยเอาเจแท้ๆ
เห็นไหมเก่ง
ต้องฝึก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น ลืมไปโดโด้ไม่กินเต้าหู้อยู่แล้ว เมื่อกี้เต้าหู้ทอดก็ โดก็กินเมื่อกี้ก็ให้กินเจนะฮะเต้าหู้ทอด โดก็กินแต่เผือกทอด ถั่วดำทอด ข้าวโพดทอดแล้วก็มี เต้าหู้ทอดก็ไม่กิน
FC มาทานด้วยกันนะคะ
ครับ
เจ กะเพราเจนะอร่อยไหมลูก
แต่ว่าในนี้โดโดจะกินเห็ดหอมใช่ไหม
เห็ดหอมไม่ต้องกินได้
แต่เมนูกะเพราเนี่ยคือกะเพราเราก็ชอบอยู่แล้วแหละ กินเห็ดหอมกิน ผักแล้ว
แครอทไหม
แครอท วันนี้อาจจะไม่อยู่ท้องนะแต่ว่าซื้อนมไวตามิลมาให้แล้วใช่ไหม 3 วัน
แต่เป็นเนื้อเจ
พี่โดโด
หมูเจ
หอม
เนื้อ
ต้องทำบุญลูก ไปทานเนื้อมาเยอะแล้ว ไปทานแบบนี้บ้างนะ เนาะ ลองกินลาบเนี่ยอ่ะ
ลาบ
ลาบ ลาบเจลองกินดิ
ลาบก็มีอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ลองกินดูลูก
ได
มันจะอร่อยไหมถึงใจ
้
เรายังไม่รู้นึกว่าเป็นหมูสับ
ลาบเจลูก เปิดกิน
งั้นก็กะเพราเจ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวให้เมนูครูตั๊กด้วยนะครับ
ค่ะครูตั๊กฝากผัดกะเพราเจด้วยนะคะ FC จะทานเผื่อนะคะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ออทิสติกอย่างนี้ฮะจริงจัง จริงใจคือไม่ก็คือไม่เลย นึกว่าหมูใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอเค
กะเพราเจลาบหมูเจลูกเทศกาลกินเจ
เจ
อย่ามาหลอกเชฟโดนะ
มาอย่ามาหลอก
พี่โด
งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ